ได้แล้วล่ะ
อันนี้คือยอดอะไรครับ
ยอดฟักเดียว สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับกลับมาพบมาพอกับผมอีกแล้วนะครับกับผมตู่ปทุมรัฐครับ
สำหรับผมชาลีครับผม วันนี้เราจะมาในเทปหาปลาที่ทุ่งกุลานะครับผมไม่น่าเชื่อว่าทุ่งกุลาที่ขึ้นชื่อว่าดินแดนแห่งความแห้งแล้งเนี่ยจะมีพื้นที่ให้เราหาปลาได้นะครับผม ในทุ่งกุลานี้ก็จะเป็นที่ทำข้าวหอมมะลินะครับ เดี๋ยวยังไง ไปพร้อมๆกันไปติดตามไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม
พี่น้องตอนนี้ผมกับมาหอดทุ่งกุลาห้องไห้แล้วเด้อนี่นะ พื้นที่ข้างหลังเท่านี้เขาสิพาไปหาปลาวันนี้มีแขกรับเชิญแม่ใหญ่บนนะสิพาไปหาจับ ปูหาปลาอยู่ตามทงตามทาในเขตพื้นที่
หากินหาอยาก
ทุ่งกุลาห้องไห้นี่แหละครับ
ยายมาหาปลาอยู่ทงพาลูกหลานมาหาอยู่หากิน
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องไป
ไป อยากมาปีใดก็ได้
ไม่ทราบว่าอุปกรณ์ที่ใช้จับปลาเรามีอะไรบ้างครับคุณตู่ปทุมรัตน์ครับ
มีสวิงครับพี่น้องสวิงครับเนี่ย
มีหวิงมีหวิง
วิงสองดางเลยผมนี่สิพาพี่น้องลงไปจับปลานี่อยู่ข้างล่างนี่ไม่ไงเราลงไปจับแล้วนั่นเห็นบ่
เออ ได้แล้วเด้
ได้บ่ไงได้บ่
อ
ปลายายคือชำนาญแท้
มันเข้าหวิงแล้วเด้สัน สัมผัสเลยนะ
<laughs> แล้วจิตตกตามนู่นนี่ ไม่น่าเชื่อว่าทุ่งกุลาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นทุ่งแห่งความแห้งแล้งนะครับ จะมีที่หาปลาให้พวกเรามาจับปลากันในวันนี้นะครับผม เป็นไหนคุณยายหมานบอ
มัน
<laughs>
งมบักหอย
บัดที่นี่มางมหอย
งมบักหอยงมปลา มัน มันสิ ของหอยโอ้ย
ครับผมทุกท่านครับตอนนี้เราหามา 20 นาทีแล้วนะครับ ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย สุดลูกหูลูกตาเลยครับผม เดี๋ยวยังไงติดตามกันอีกนะครับเดี๋ยวจะพาไปหาอีกเหมือนเดิมมาเลยครับ อุ้ยย้ายแต่ปากคอแง่แล้ว
ใส่ละอีบอก มา สิไปสร้างหยัง เฝ้า จะได้ปลาหยังไง บ่
ยายมีปลาบ่
มีอยู่พ่อได้อยู่ มา ไปกินไม่ดอกละ
หลังจากที่เราได้มาเมนูวันนี้ก็คือย่างปลาช่อนนะฮะ กำลังจะเอาเข้าไฟ
ไงบอลสิบอก
เผาเลยเอาใส่เลยเอาใส่เลย
<laughs>
ย่างปลาปิ้งปลา
อันนี้คือยอดอะไรครับ
ยอดผักกระเดา
กระเดา
เอามากินกระบองปลาแดก
โอเค
กับไอ้ย่างปลานี่สิย่างปลาสดๆแล้วนี่พี่น้องนี่ ปลาคอ
ให้เล่าแล้วล่ะมันยากดอก
ครับ
เอาว่าหาเอาบ้านกินเขาแล้ว
ก็เสร็จแล้วนะครับ เมนูของเราวันนี
เออล่ะ
้
เออ
เผาปลา
น่ากินมากครับ
เขากินนั่นเสร็จแล้วลอกออก
เผาปลาคอหน่อยปลาเข็งหน่อย
ลอกออกก็กินนะ
ครับ เป็นอาหารมื้อเที่ยงนะครับ ก็ เชิญทุกคนกินข้าวเที่ยงด้วยกันครับผม
มาเด้อพี่น้องกินข้าวสวยน้ำกัน
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เราได้เยอะไหมครับผม
ผลงานพี่น้องนี่ไปสอนมาเนี่ยตั้งแต่เช้าฮอดบ่ายนี่ สิกลับบ้านแล้วนี่ครับนี่ในครัวนี่ ได้ปลาเข็ง
อันนี้เลย
ปลาขี้เดือดปลาคอหอย
ก็มาถึงท้ายรายการแล้วนะครับผม หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหาปลากินข้าวเที่ยงในทริป หาปลาที่ทุ่งกุลาครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูปกระดิ่งด้านล่างเลยนะครับผม สัปดาห์หน้าเทปหน้า EP หน้านั้นเราจะพาไปไหน ฝากติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ